บรรยากาศยามเย็นนี่พี่น้องดู ไฟถนนก็ติดแล้ว นี่มาทำอะไรวะเนี่ย ย่างหมูกินนะครับ หากับข้าวกับข้าวเลี้ยง เนี่ยโมทำอะไรลูกโอ้แล้วโมก็เหยียบขวดไปขายด้วยสวัสดีครับยัง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับยังไหน โอ้โอ้โอ้
ไปหมอ
เหยียบขวดใหญ่ด้วยขยันใหญ่เลยนะ
วีวีวี ว้าย
ย่างหมู นี่เหรอ หมูย่าง
ขโมยกินอันนี้ทำไมอ่ะ อยากขโมยกินอันนี้
เอ๊ะขโมยกินอันนึง ขวนหุยหุยเลย หากับข้าวเย็นไหม
โอ้
ใส่หมูย่าง ย่างกินกับข้าวเลยไม่ได้ย่างกินก็อย่างอื่น
จัดมาให้หมดเลย
อร่อย ว่าอร่อยชิมดูแล้วเมื่อกี้เนี่ยโอ้เข้าท่าเลยรสชาติ โอ้ย
มากิน
เนี่ย โอ้ย อะไรอะไร
เนี่ย
อะไรอะไร
ไปหมด